แค่ขอมีเธอแค่ได้พบเธอจะเจอเรื่องใดไม่หวั่น เธอนั้น
เห็นเด็กบอกว่าคุณมาพบคุณสิ
ใช่ ฉันเป็นแฟนเขา
แปลกนะคะที่คุณสีไม่เคยเห็นเล่าเรื่องคุณให้ฟังเลย
งั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่า เธอไม่สำคัญพอที่จะเล่าเรื่องฉันให้ฟังไง แล้วนี่เขาอยู่ไหน
ตอนนี้คุณสีไม่อยู่ที่บ้าน
เขาไปไหน
ไม่ทราบ
ก็ที่นี่มันบ้านของเขาไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมคนที่อยู่ในบ้านเขาอะถึงไม่รู้ว่าเขาไปไหน
แล้วถ้าคุณเป็นแฟนเขาเนี่ย คุณไม่ทราบเลยเหรอคะว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน
ก็ถ้าฉันรู้แล้วฉันจะมาที่นี่เหรอ แล้วนี่เธอเป็นใครเนี่ยถึงกล้ามาพูดกับฉันอย่างเงี้ย
ฉันเป็นเลขาคุณสิ มีหน้าที่คอยดูแลไม่ให้มีใครมาแอบอ้างตัวเป็นแฟนของเขา แล้วก็ไม่ให้มาวุ่นวายในบ้านหลังนี้ด้วย เชิญค่ะ
โอ๊ย โอ๊ย
ออกไปจากบ้านหลังนี้ได้ละ
นี่ออกไปเดี๋ยวนี้ นี่แกกล้าได้ยังไงเนี่ยมาตบฉันนี่แกไม่บอกให้ออกไป ไปฉันนะ ออกไปเดี๋ยวนี้ แกเป็นแค่เลขาคุณสิ แกกล้าได้ยังไงมาทำกับฉันอย่างนี้ ฉันบอกให้แกออกไปจากบ้านหลังนี้ ออกไปจากบ้านฉัน
ว้าว ว้าว อย่าเสียมารยาทกับแขกของเราสิ ออกไปได้ละ เชิญค่ะ
คุณเป็นใครคะ
ฉันเป็นน้าของศิลา และคุณล่ะ
มิ่งขวัญค่ะ ขวัญไปพัทยากับสีมาค่ะ แล้วเขากลับมาก่อนโดยที่ไม่บอกขวัญ ขวัญก็เลยสงสัยว่าเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะค่ะ
เขายังไม่ได้กลับมาที่นี่นี่ ฉันว่าคงไม่มีอะไรหรอก น่าจะเป็นเรื่องธุระที่ต้องรีบไปทำซะมากกว่า
ธุระอะไรจะสำคัญไปกว่าเรื่องของแฟนเขาเหรอคะ
แฟน
ค่ะ
ฉันว่าเธออย่ายุ่งกับสิเลยนะ เธอสองคนน่ะ รู้จักกันยังไม่นาน อะไรๆมันก็ยังเปลี่ยนไปได้ คำว่าแฟนที่เธอใช้อ่ะ มันยังไม่ถึงเวลาหรอก
งั้นถ้าเขากลับมา ฝากบอกว่าให้โทรกลับหามิ่งขวัญด้วยนะคะ
นี่ขอบคุณค่ะ ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าคุณจะทำอะไร
นี่สิ เกิดอะไรขึ้นที่พัทยากันแน่ เล่าหมีฟังบ้างดิ หมีอาจจะช่วยได้ก็ได้นะ โถเอ้ย ระบายออกมาบ้างก็ดีน่ะ ทำไม งานไม่เสร็จหรอ
งานสำเร็จด้วยดี แต่กลับมีคนเกลียดผมมากขึ้นนะสิ
หืม ใครจ๊ะ ใครจะไปเกลียดเธอได้ลงคอฮะสิ
นับวันน่ะเธอยิ่งเกลียดผมมากขึ้นทุกทีทุกที
นี่ หมีเนี่ย ไม่เคยเห็นสิแคร์ใครมากขนาดนี้มาก่อนเลยเนี่ยยายมิ่งขวัญปะใช่ปะ
ผู้หญิงคนนั้นน่ะนะ ไม่มีทางทำให้ผมรู้สึกได้ขนาดนี้หรอก
งั้นใครเราหืทำไมต้องหวั่นไหวมากขนาดนี้ด้วย เธอคนนั้นเป็นใคร บอกมาเดี๋ยวนี้
เขาเป็นเพื่อนเก่าของผม เขากำลังสงสัยในสิ่งที่ผมทำอยู่
ใครเหรอ
เพื่อนเก่า เราเจอกันนานแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าเธอไม่เคยลืมผมทุกทีอะ
สิเองก็ไม่เคยลืมเขาเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนอะ ที่ทำให้ผมได้จดจำมาที่สวยงามในอดีตได้เท่าเธอคนนี้อีกแล้ว
แหม ฟังดูแล้วเนี่ย น่าอิจฉาจังเลยนะ นี่ บอกได้ยังว่าเธอคนนั้นน่ะชื่ออะไร เร็วๆสิชักช้าอยู่นั่นแหละ ชื่ออะไรเรา โอ้ยสิอะไรเนี่ยบอกสิอะไรชื่ออะไรเรา
เธอชื่อ
เขายังจำเราได้ เขาคือพี่ต่อแน่ๆ
พี่ขวัญ พี่ขวัญคะพี่ขวัญ พี่ขวัญค่ะพี่ขวัญ พี่ขวัญ พี่ขวัญ
แม่
นางมิน แกออกไปให้พ้นแล้วไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก
แม่ นี่มันอะไรกันนะคะ พี่ขวัญ
ยังจะมีหน้ามาถามอีกเหรอ เพราะแกคนเดียว แกไปก่อเรื่องวุ่นวายที่รีสอร์ทคุณสิทำให้เขาโกรธฉันเขาเลยหนีฉันกลับมาก่อน เลว คุณแม่ไปข้างในนะคะ
พี่ขวัญพี่ขวัญคะพี่ขวัญ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ พี่ขวัญ ถ้าเขากลับมาก่อนแบบนี้ แสดงว่าเขาไม่เคยแคร์พี่ขวัญเลยนะคะ เชื่อมินเถอะค่ะเขากำลังหลอกพี่ขวัญอยู่
เขาหลอกฉันงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
แต่เขาจริงใจกับแกงั้นสิ
โอ๊ยพี่ขวัญ
โอ๊ยจริงใจกับแกใช่ไหม
อย่าค่ะมิน
เขาหลอกฉันเหรอ
โอ๊ยพี่ขวัญ
โอ๊ยแกเจ็บเหรอ หนังหน้าด้านๆอย่างแกมันเจ็บเป็นด้วยเหรอ สันดานแกแม่แกชอบแย่งของคนอื่น คิดจะแย่งได้แม้กระทั่งแฟนพี่สาวตัวเองอ่ะ นี่มันเลวจริงๆเลย
แม่ แม่มินไม่ได้แย่งนะคะพี่ขวัญคะพี่ขวัญพี่ขวัญ มินไม่ได้แย่งพี่ขวัญ
ไป
พี่ขวัญ
เก็บข้าวของแกออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
แม่พี่ขวัญ
ไปสิ
มิน
ฉันบอกให้แกออกไปพี่ขวัญออกไปไงออกไป ออกไปสิ
แม่
ฉันให้แกไปไงโอ๊ยไปลุกขึ้นไป ลุกขึ้นไปไม่ไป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  เอามาลุกขึ้นไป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 อยู่ไม่ไปไปใช่ไหมไป ไม่ไม่ไปไม่ไป กลับมาเลยไปไม่ไปไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอะอะไรกันฮะ ขวัญพอแล้ว
ไม่ไปใช่ไหม
พอให้พอไงแล้ว
ไปสิ
คุณสี ขวัญ พอได้แล้ว
ไม่ไป
บอกให้พอไงพอ
คุณพ่อ
ขวัญ อย่าทำน้องได้ไหมฮะ พ่อขอร้องอะ
คุณพ่อคะแต่ขวัญทนไม่ไหวแล้วนะคะคราวนี้มันเอาแฟนขวัญไปถึงพัทยาค่ะมันทำให้แฟนขวัญเกลียดขวัญค่ะคุณพ่อ มันตั้งใจจะแกล้งขวัญค่ะคุณพ่อ
ไม่จริงนะคะพี่ขวัญ
นี่กี่มากล้าปากแข็งเหรอ
คุณศรีผมว่าเราฟังมินก่อนดีไหม บางทีขวัญเขาอาจจะเข้าใจอะไรผิดไปก็ได้
ขวัญไม่ฟังค่ะ ขวัญไม่ฟังเลยทั้งนั้น นางผู้ร้ายปากแข็งฉันไม่อยากเห็นหน้าแกอีกแกไสหัวไปจากที่นี่ซะ
แกได้ยินเต็มสองรูหูแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นแกรีบเฉดหัวแกออกมาจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
คุณศรี นึกดื่นป่านนี้แล้วคุณจะให้ลูกไปอยู่ที่ไหนฮะ
มันไม่ใช่ลูกฉัน มันจะไปเป็นตายร้ายดีที่ไหนก็ช่างหัวมันสิ พรุ่งนี้นะอย่าให้ฉันเห็นหน้าแกอีก อีหนึ่งลูกหมีน้อย
คุณศรี คุณศรี มีน มีนอย่าถือสาแม่กับพี่เขาเลยนะลูกนะ ตอนนี้เขากำลังโกรธ เดี๋ยวคงจะหายนะลูกนะ
แต่ถึงยังไงอะ มินก็คงอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้วล่ะค่ะพ่อ
มีน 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 ลูกไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นนะลูกนะ ลูกจำได้ไหม ว่าพ่อเคยพูดอะไรกับลูกไว้
พ่อไม่ต้องค่ะมินทำเองค่ะ
มีน พ่อผิดเองลูก พ่อผิดที่ทำให้ลูกต้องลำบาก
มันไม่ใช่ความผิดของพ่อหรอกนะคะ มาอยู่ที่นี่ก็ดีค่ะ มินจะทำอะไรก็ได้สะดวกขึ้น
มินคิดอะไรเหรอลูก
มินพยายามจะเปิดโปง ว่าคุณสีเขาคือพี่ต่อ แต่ พี่ขวัญเขาไม่เชื่อมิน
มันจะเป็นไปได้ยังไง ในเมื่อในต่อเนี่ยตายไปตั้งนานแล้ว คุณศรีดาเขาเป็นคนยืนยันกับทุกคนเอง
ยังกับพ่อ พี่ต่อยังไม่ตายค่ะ เขากลับมาเพื่อจะแก้แค้นทุกคนที่เคยทำร้ายเขา รวมทั้งพี่ขวัญด้วยค่ะ